สวัสดีค่ะท่านผู้ชม สวัสดีค่ะพี่มอลลี่
สวัสดีค่ะท่านผู้ชม สวัสดีค่ะน้องลูกตาล
พี่มอลลี่
ค่ะ
หนูอยากสวยอะ
เป็นอะไรมาอีกอะวันเนี้ย
ก็มีแต่คนบอกว่าหนูเนี่ยเหมือนกระเทย แต่ว่าหนูรับได้นะ เพราะว่ากระเทยสมัยเนี้ยเขาก็ดูแลตัวเองจนสวยกันไปหมดแล้วเนอะ แต่ตอนนี้สิคะ
ค่ะ
ใครๆก็บอกว่าตอนนี้กระเทยสวยกว่าหนูแล้วหนูรับไม่ได้อะ
อืม <laughs> จริงๆแล้วเป็นธรรมดานะคะที่ว่าสาวประเภทสองเนี่ยเขาจะสวยกว่าเรานะคะ เพราะว่าเขาเวลาเขาทำอะไรเนี่ยเขาจะทำอย่างเต็มที่สุดโต่งเลยแหละ
งั้นถ้าเกิดผู้หญิงอยากจะสวยเนี่ยก็ต้องเพิ่มขีด
ค่ะ
ความพยายาม
ถูกต้องใช่แล้ววันนี้ทำอะไรก่อนดีล่ะเราอะ
เนาะ เอาผอมก่อนค่ะ
ถ้าเป็นวิธีของพี่นะ
อืม
วิธีแรกพี่มื้อเช้าทานให้หนักมื้อเที่ยงจัดให้เต็มค่ะแล้วก็งดมื้อเย็นแล้วก็ระหว่างวันนะไม่ทานของจุบจิบแต่ว่าจะทานของที่มีประโยชน์อย่างพวกน้ำอัดลมหรือเครื่องดื่มแอลกอฮอล์อะไรเงี้ยไม่เอาเลยแต่ว่าที่สำคัญกว่าความสวยคืออะไรทราบไหมคะ
อืม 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 อื ม อืม อะไรคะ
จิตใจไง
อื
ถ้าเรามีจิตใจที่ดีนะคะ
ม
ทำใจให้สบายนะคะ รับรองเลยล่ะค่ะว่าสุขภาพจิตดีสุขภาพกายก็จะดีตามไปด้วยค่ะ
อืมสวยจากภายใน
ถูกต้อง
งั้นหนูก็ต้องทำจิตใจให้สงบสบาย
อืมอย่าฝันนานค่ะ
แต่เอ๊ะ เริ่มหิวขึ้นมาในทันใด
นั่นเกี่ยวกันด้วยเกี่ยวกันด้วยหรือ
เที่ยงพอดี เที่ยงพอดีเลยหนูเป็นคนตรงต่อเวลาพอเที่ยงปั๊บท้องหนูหิวทันที
โอเค โอเคได้เลย
<laughs> งั้นวันนี้มื้อกลางวัน
ค่ะ ทานอะไรดี
เราก็ทานหนักเลยเนาะเผื่อมื้อเย็น
อ่า
ดีไหมคะ
ได้
หนูซื้อข้าวมันไก่มาฝากค่ะเจ้านี้อร่อยมากเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วด้วย
อืม โอเค
นี่
ไหนโห
มาละค่ะเป็นไง
หืม หืมหอมมาก
นี่ เป็นไงเป็นไง
โอ้น่าทานน่าทานค่ะ แต่น้องลูกตาลทราบไหมว่าข้าวมันไก่หนึ่งจานนะคะ ปริมาณแคลอรี่เท่าไหร่รู้ไหม600แคลอรี่นะคะ แต่ถ้าเราอยากจะลดความอ้วนนะ
อืม
จะต้องจำกัดปริมาณแคลอรี่ค่ะ ไม่เกิน 1,200 แคลอรี่ต่อวัน
อืม
ทานเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยตามด้วยนี่เลย นม
มีน้ำมาด้วยเหรอ
นมเปรี้ยว
อืม
ไม่มีไขมันแล้วตัวนี้
อืม
เดี๋ยวนะ
150
150แคลอรี่ ไม่อ้วนกินไปจัดไป
อืม
ตัวนี้จะช่วยในการทำให้ลำไส้เล็กนะคะ ย่อยแล้วก็ทำให้ดูดซึมสารอาหารได้ดียิ่งขึ้นนะคะ
อื ม
แล้วก็ท้องไม่อืดด้วย
อืมขอตัวไปทานข้าวก่อนนะคะท่านผู้ชม
ได้เลย
ช่วง Health and Beauty Tips สนับสนุนโดย มารีชองตาล คุณภาพเกินราคา
หนังท้องตึงหนังตาก็หย่อนเนาะ
ง่วง
ง่วงจังเลยทำไงดีเนี่ยพี่มอลลี่อืม
ว่าแล้วเชียวกาแฟสักแก้วดีไหม
หนูไม่ทานกาแฟอะใจสั่น
ถ้างั้นไม่เอากาแฟงั้นเปลี่ยนเป็นผ้าเย็นดีไหมคะผ้าเย็นเช็ดหน้าจะได้รู้สึกสดชื่นขึ้น
โหไม่เอาหรอกอุตส่าห์แต่งหน้ามาเป๊ะขนาดนี้พี่มะลิรู้ไหมว่ากว่าหนูจะแต่งหน้าออกจากบ้านเนี่ยนะโอ้โห
ทำไมอ่ะ อ่า ค่ะ
ต้องจัดเต็มแล้วจะมาให้ใช้ผ้าเย็นเช็ดหน้าโหไม่เอาว่ะเสียดายเครื่องสำอางแย่เลย
ทำไม เสียดายเครื่องสำอางหรือว่ากลัวคนจะเห็นหน้าสดกันจ๊ะ
อืม <laughs> ทั้งสองอย่างเลยละกันค่ะ
ใช่ไหมเห็นไหมว่าแล้วเชียว
ใช่ อืมพี่มอลลี่มีนี่ไหมคะสเปรย์
ค่ะ
น้ำแร่สเปรย์อะ
น้ำแร่สเปรย์
ฉีดหน้าสักหน่อยจะได้รู้สึกสดชื่นลืมเอามาอ่ะ
อืม ปกติพี่จะไม่ใช้สเปรย์น้ำแร่นะคะแต่พี่จะมีสิ่งทดแทนที่ดียิ่งกว่านั้นค่ะ
อืม อะไรคะ
นี่เลยค่ะโทนเนอร์น้ำแร่ของมารีชองตานะคะตัวนี้จะเป็นสูตรปราศจากแอลกอฮอล์ด้วย
เออจริงๆแล้วโทนเนอร์เนี่ยเอาไว้ใช้ตอนปรับสภาพผิวหน้าก่อนแต่งหน้าไม่ใช่เหรอคะ
ใช่ค่ะแล้วปกติน้องลูกตาลเนี่ยใช้โทนเนอร์ก่อนทาครีมหรือเปล่าเอ่ย
ก็จะใช้เป็นบางครั้งนะคะเช่นเวลาที่หนูแต่งหน้าจัดแต่งหน้าเยอะๆหรือว่าออกแดดมากๆอะค่ะ
ค่ะ ค่ะ อ่า อืมถูกต้องเลยค่ะจริงๆแล้วเนี่ยการใช้โทนเนอร์เนี่ยไม่จำเป็นต้องใช้ทุกวันก็ได้นะคะใช้ในวันที่เราต้องการดูแลผิวหน้าเป็นพิเศษก็ได้ค่ะรู้ไหมคะน้องลูกตาลว่าสิ่งที่คนส่วนใหญ่เนี่ยไม่รู้เนี่ยคืออะไร
อืม ถ้าคนส่วนใหญ่ไม่รู้ หนูว่าคงไม่รู้อ่ะ
ค่ะ พี่ก็ว่าอย่างนั้นนะคะ
หืม
<laughs> พี่จะบอกอย่างนี้โทนเนอร์เนี่ยนะคะสามารถใช้สเปรย์ผิวหน้าได้ระหว่างวันแทนน้ำแร่ด้วย
อืม โหจริงเหรอคะ
จริง
ไม่น่าเชื่อเลยนะคะว่ามันจะใช้ทดแทนกันได้
อ่า ใช้ทดแทนกันได้นะคะแต่ว่าจะต้องเป็นโทนเนอร์ที่ปราศจากแอลกอฮอล์ค่ะ
อืม
นะคะง่ายๆเลยแค่เราเอาโทนเนอร์เนี่ยนะคะมาใส่ในขวดที่มีหัวฉีดสเปรย์นะคะแล้วก็มาสเปรย์ผิวหน้าระหว่างวันก็จะช่วยให้ผิวเนี่ยรู้สึกสดชื่นแถมยังช่วยให้เครื่องสำอางติดทนนานด้วย
อืม อืม อืมงั้นอย่างนี้เนี่ยต่อไปหนูก็ซื้อโทนเนอร์ไม่ต้องซื้อสเปรย์
ใช่ได้ประโยชน์1 ถึง 2ใช่
ถึงสองเลย อืม
ถูกต้องค่ะแล้วก็ราคาไม่แพงด้วยนะคะแค่ขวดละ400กว่าบาทเองก็วิธีการเดิมเลยนะคะสามารถโทรเข้าไปสั่งซื้อที่บริษัทมารีชองตาโดยตรงนะคะหรือโทรเข้า
อืม
call center ก็ได้หรือจะเข้าไปกดไลค์แฟนเพจมารีชองตานะคะเข้าไปร่วมกิจกรรมลดแลกแจกแถมมากมายเลยล่ะค่ะ
ค่ะ อืมสำหรับวันนี้นะคะต้องขอบคุณพี่มอลลี่นะคะสำหรับคุณผู้ชมนะคะอย่าลืมติดตามชมเชฟมิมี่ช่วงจานอร่อยค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ฉันขอปลดปล่อยขออร่อยกับเธอสองคนไม่ไหวจะทนฉันไม่สนว่าจะอ้วนเกินไปอะไรอะไรขออร่อยกับเธอ